สบายดีสบายดียามเช้า ตอนนี้กำลังมายามมองเนาะ กำลังเริ่มยามเลยเนาะ ดีฮอดมองล่ะ กู้เลยเนาะ อยากไปกู้ไปเลย ขี้เหงื่อหลายเว้ย ดีหาก็มาฮอด โอ้ขี้เหงื่อหลาย โอ้ปลาถึกละปลาถึก พูดทางหน้าสองตัวเนาะ สองแต้มสองแต้มพี่น้องปลาปากปลาปากพี่น้อง นี่ นี่ สุดยอดสุดยอดสุดยอดเก็บเก็บเก็บ เก็บไป แต้มนึง นี่ เก็บไปพี่น้อง เอาดึงดึง ปดปดเลยมองกู ขาดตลอดมอง มามือเอามีดมา ปาดเลย มองคล้องต้องดึงอย่างเดียวพี่น้องมุดบุเถอะ มันเลิกไร ไป ไปกันต่อไปแปลงเอาอยู่เพื่อน โอ้งานอยู่เพื่อนมันนี้เนาะ ได้สองแต้มนั่นบ่ เออมาละมาละแต้มหนึ่ง ปากปากปาก โถโถโถอย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น เก็บไป โอ้ ได้ปลาสามตัวนี่วะ ยัง มองเขายังบุสุด มามาเบิ่งตอนนี้ มองสามเซนครึ่ง สิถือกี่บ่ตอนนี้ โอ้โหมองหลายเซน โอ้เหยื่อหลายวะ ขี้ยุ่ง ไป เฮียละหลาย เฮีย สุด อ้าวเก็บไป สุดโอ้บ่แม่น ปลาปากปลาปากน้อย เก็บไป เก็บไปเก็บไป อ้าวเหงื่อมาเกาะมองสนะ เหงื่อก็ได้ โอ้ มาเชือกป่า เกาะบนป่าชึก เออ อย่ามองมานี่คือว่ามาลองต้องแต่งอยู่ อะไรวะ มันบ่ถึก คักคัก ถึก บละนิดบละน้อยบละตู่ นี่ปากมาแล้ว ปลากระสูบปลากระสูบปลาสมองสองเซนถึงมองสามเซนอืม นี่นี่นี่ ได้ขลูมาพร้อม ได้ปลาพร้อม เออปลด เคลียร์ก่อนปลดเคลียร์ก่อน ปลาขาว ปลาขาว เก็บไป ยามมองน้อยได้ปลาน้อยเนาะ ปลาน้อยๆนี่ก็บ่ถือ เกาะปาก ปลาซิวเอาเก็บไป ปลาหลาดปลาหลาดปลาหลาด นี่ ปลาตะงู <laughs> คิดว่าตะงู หลาดใหญ่หลาดใหญ่ เก็บไปก่อนสุดละ ปลดปลา ทุทุทุปลา ปลาหลาดปลาหลาดปลาหลาด ปลาสิพูดจังได๋นี่ สิลุ้นจังได๋ นี่ โอ้ย ไปไปกันต่อ ยามมองหกเซนมา จนว่าใกล้สุดละ จะมาได้ตัวหนึ่ง <laughs> โอ้ นี่เป็นอะไรวะ ยามจนที่สุดจึงได้ตัวหนึ่ง เห็นแล้วอีกตัวหนึ่งอยู่หันอยู่เจ ว่าสองแต้มละ ตอนนี้ จักตัวอย่างมุมกัดนี่ปะเป้าบ่ โอ้ เห็นทางออกละ เก็บไปปาก ปากปากปาก ถือมาถือแคม ใส่ไปหุ้นบ่ถือ โอ้หกสอง เหลือสามเต็มสนะเดี๋ยว เดี๋ยว ยังโตไปพุ่นอีก มามา เก็บปลาก่อนสนะ โอ้ปลาเลยถือตั้งหัวแรงบานนี่ ปลานี่ ตายไปแล้ว เหลือสองแต้มสนะ มันเป็นสองแต้มสามแต้ม ไป ไปกันต่อยังน้อยนึง สิได้แต้มเพิ่มอยู่ ขี้เหงื่อนี่วะ สุด <laughs> สุดแล้วเนาะ โอ้มื้อนี้บ่หมานปานใดเว้ยพี่น้อง สิละหาอยู่หากินบ้านเฮา มื้อหมานมื้อบ่หมานเนาะ หากินตามธรรมชาติ มาเดี๋ยวสิสรุปผลงาน ให้เบิ่งว่าได้น้อยได้หลายส่ำใด มาเดี๋ยวเรามาสรุปผลงานเนาะ มา ได้ส่ำนี้มื้อนี้นะ โอ้ได้น้อยมื้อนี้นะนี่ ได้น้อยหนึงเนาะมื้อนี้ บ่ถึกปานใดมื้อนี้นะ จั่งซี้ล่ะพี่น้องหาอยู่หากินบ้านเฮา คันมาก็พอได้ปิ้งอยู่ ส่ำนี้ล่ะมื้อนี้บ่ได้หลาย อ่ะขอลาไปก่อนเด้อพ้อกันคลิปหน้า โอ้ย ยามมองหากันแล้ว <laughs> ลาด้วยบรรยากาศยามเช้าเนาะพี่น้องเนาะ